การไล่ล่าเสือสมิงอาคม ตอนนี้ต่อจากตอนที่แล้ว พรานเชิดจะสามารถช่วยดาวได้หรือไม่ พรานบุรพามีแผนอะไรรอพวกเขาอยู่ และความจริงเบื้องหลังคำสาปเสือสมิง จะถูกเปิดเผยหรือไม่ การต่อสู้ครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว เสียงกรีดร้องของดาวดังกึกก้องไปทั่วผืนป่า พรานเชิดกับแสงไม่รอช้า พวกเขารีบวิ่งไปตามเสียงโดยไม่สนใจ ว่าพรานบุรพาจะไล่ตามหลังพวกเขามาหรือไม่ แต่แล้วพายุลมประหลาดก็พัดมาจากด้านหลังของพวกเขาอย่างรุนแรง ราวกับมีบางอย่างกำลังเคลื่อนที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว อาจารย์ระวัง พรานแสงตะโกนเสียงดังลั่น ทันใดนั้นเอง เงาดำพุ่งแหวกอากาศเข้าหาพรานเชิดอย่างรวดเร็ว เขาเบี่ยงตัวหลบได้ทัน พร้อมกับสะบัดมีดหมอ ปัดเงานั้นออกไปทันที แสงของอาคมทำให้เงาดำนั้นแผดเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่มันจะกระโดดหนีหายไป พรานเชิดตาแข็งกร้าว เสือสมิงที่ถูกมนต์ดำควบคุม มันเริ่มคลุ้มคลั่งแล้ว เมื่อทั้งสองมาถึงลานกว้างที่เต็มไปด้วยซากต้นไม้ล้มระเนระนาด พวกเขาเห็นร่างดาวกำลังนั่งคุกเข่าอยู่กลางวงเวทสีดำ ร่างของเธอสั่นสะท้าน ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวงและเจ็บปวด อาจารย์ นางยังคงเป็นมนุษย์อยู่ แสงพูดด้วยความดีใจ แต่พรานเชิดกลับมองเห็นสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น เงาดำบางอย่างกำลังกัดกินพลังชีวิตของดาว ไม่ทันแล้ว พรานบุรพาส่งมนต์ดำเข้าสิงร่างของนางแล้ว ถ้าเราทำอะไรช้าไปกว่านี้ นางจะกลายเป็นเสือสมิงโดยสมบูรณ์ แสงกำดาบไว้แน่น แล้วเราจะช่วยนางได้ยังไงครับอาจารย์ พรานเชิดนิ่งไปสักครู่ ก่อนที่จะเอ่ยออกมา มีทางเดียว ข้าต้องสะกดปีศาจในร่างของนางก่อน ก่อนที่พระจันทร์เต็มดวงจะขึ้นสูงสุดในคืนนี้ เสียงหัวเราะต่ำดังขึ้นจากรอบด้าน พรานบุรพาปรากฏตัวขึ้นที่ขอบวงเวท พร้อมเสือสมิงอีก4ตัว ที่ยืนจ้องมองพวกเขาด้วยสายตาเรืองแสง พรานเชิด เจ้าคิดว่าจะช่วยนางได้จริงๆอย่างนั้นหรือ พานบุรพากล่าวเสียงเย็น นางไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว นางเป็นสมิงโดยสายเลือด และคืนนี้ นางก็จะเป็นราชินีของพวกข้า ทันใดนั้นเอง วงเวทสีดำพลันเปล่งแสงขึ้นมา พร้อมกับเสียงกรีดร้องของดาวที่ดังกึกก้องไปทั่วพื้นป่า ร่างของเธอเริ่มเปลี่ยนไป มือของเธอแปรเปลี่ยนเป็นกรงเล็บ ผิวหนังแตกลายเป็นลายเสือ ดวงตาเปล่งแสงสีทองสว่างจ้า พานเชิดรู้ทันทีว่า เสือสมิงคลั่งกำลังจะถือกำเนิดขึ้นแล้ว ข้าจะไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น พานเชิดพุ่งเข้าไปในวงเวทก่อนที่จะปักยันสะกดปีศาจลงกับพื้น แสงอาคมสว่างวาบเป็นเส้นสาย พยายามพันธนาการร่างของดาวไว้ แต่พลังแห่งเวทมนต์ดำของพานบุรพาก็แข็งแกร่งเกินไป ดาวหันมามองพานเชิดด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ช่วยข้าด้วย เธอกล่าวเสียงสั่น ก่อนที่ร่างของเธอจะคำรามออกมา พานเชิดต้องเผชิญหน้ากับเสือสมิงคลั่งที่ยังมีวิญญาณของหญิงสาวติดอยู่ภายใน กลางลานพิธีโบราณท่ามกลางแสงจันทร์เพ็ญที่สาดส่องลงมา ร่างของดาวเปลี่ยนไป จนแทบไม่เหลือเขาเดิม เธอกลายเป็นเสือสมิงคลั่งเต็มตัว เธอคำรามก้องไปทั่วป่า ร่างกายพุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ เล็บยาวแหลมคมของเธอหมายจะฉีกกระชากร่างพานเชิดให้เป็นชิ้นๆ ดาว หยุดเถอะ พานแสงตะโกนลั่น แต่ไม่เป็นผล พานเชิดเบี่ยงตัวหลบอย่างฉิวเฉียด ก่อนที่จะใช้ผงอาคมโปรยใส่ร่างของดาว ผงอาคมเรืองแสงสีทองมันทำให้ดาวชะงักไปชั่วขณะ ดวงตาของเธอสั่นไหว คล้ายกับกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในร่างกายของเธอเอง อาจารย์ นางยังคงมีสติอยู่ พานเชิดพยักหน้า แต่เราต้องรีบช่วยก่อนที่จิตวิญญาณของนาง จะถูกมนต์ดำกลืนกินจนหมด พานเชิดกล่าวออกมา เสียงหัวเราะเย้ยหยันดังขึ้น พานบุรพาก้าวออกมาจากเงามืด แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน เจ้าคิดจะช่วยนางจริงๆหรือพานเชิด เขาพูดพลางส่ายหน้า นางเป็นสมิงโดยสายเลือด ไม่ว่าพวกเจ้าจะทำยังไง นางก็ต้องกลายเป็นเสือสมิงอยู่ดี พานเชิดจ้องมองเขานิ่ง มนต์ดำของเจ้าคือสิ่งที่ทำให้นางต้องเป็นเช่นนี้ พานบุรพายิ้มเยาะเย้ยอีกครั้ง เจ้ายังไม่เข้าใจอะไรเลย เจ้าอยากรู้ไหม ว่าเหตุใด นางจึงกลายเป็นเสือสมิงได้ง่ายดายเช่นนี้ พานเชิดขมวดคิ้ว มันหมายความว่ายังไงบุรพาหัวเราะเยาะเบาๆ ก่อนจะกล่าวว่า ก็เพราะนางคือลูกของเสือสมิง ที่ถูกคำสาปมาตั้งแต่กำเนิด นางไม่ใช่มนุษย์อย่างแท้จริง คำพูดของพานบุรพา ทำให้ทุกคนต้องหยุดชะงัก โกหก พานแสงตะโกนขึ้น ดาวเป็นชาวบ้านธรรมดา นางเติบโตในหมู่บ้านของข้า พานบุรพายิ้มเยาะอีกครั้ง เฮ้อ เจ้ารู้จักนางดีแค่ไหนกัน เขากวาดมือไปในอากาศ ก่อนที่ภาพบางอย่างจะปรากฏขึ้นท่ามกลางหมอกดำ ภาพของหญิงสาวในชุดชาวบ้านธรรมดา แต่เมื่อมองใกล้ๆ นางมีบางสิ่งที่แตกต่างไปจากคนทั่วไป ในตาของเธอมีประกายสีทอง เหมือนดวงตาของเสือสมิง นางเกิดมาพร้อมสายเลือดของเสือสมิง เจ้ารู้หรือไม่ว่า พ่อแม่ของนางเป็นใคร แสงนิ่งไปชั่วครู่ เขาไม่เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อแม่ของดาวมาก่อนเลย พานบุรพาเอ่ยต่อ มารดาของนางเป็นหญิงสาว ที่ถูกเสือสมิงครอบงำ และให้กำเนิดนางออกมา ก่อนจะถูกชาวบ้านฆ่าตาย แต่นางรอดมาได้ เพราะมีผู้หนึ่งที่ช่วยชีวิตของนางเอาไว้ และคนคนนั้นก็คือข้านี่เอง พานเชิดกำมีดหมอแน่น ไม่ว่าดาวจะเป็นใคร ข้าก็จะช่วยนางจากคำสาปของเจ้าให้ได้ พานบุรพาหัวเราะ งั้นข้าก็คงต้องฆ่าเจ้าเสียก่อน เงาดำแผ่กระจายออกจากร่างของพานบุรพา พร้อมกับรูปร่างของเขาที่เริ่มเปลี่ยนไป ร่างกายเขาขยายใหญ่ขึ้น แปรเปลี่ยนเป็นเสือสมิงตัวยักษ์ที่มีขนสีดำสนิท ดวงตาของมันเปล่งแสงแดงฉาน ข้าคือราชาแห่งเสือสมิง และในคืนนี้ จะไม่มีใครหยุดข้าได้ พานเชิดไม่รอช้า เขาชักดาบอาคมออกมา พร้อมกับตั้งจิตแน่วแน่ ข้าจะขับไล่ปีศาจออกไป ด้วยพลังอาคมศักดิ์สิทธิ์ แสงพุ่งเข้าใส่เสือสมิงตัวยักษ์ แต่ถูกมันปัดกระเด็นไปกระแทกต้นไม้อย่างรุนแรง พานเชิดตวัดดาบอาคมเข้าใส่ แต่พานบุรพาก็ใช้กรงเล็บต้านไว้ แกคิดว่าอาคมของแกจะสู้ข้าได้อย่างนั้นหรือไอ้พานเชิด เสือสมิงตวัดกรงเล็บใส่พานเชิดทันที แต่เขาใช้ยันกันไว้ได้ทัน ก่อนจะใช้โอกาสนี้ ปักมีดหมออาคมลงกลางอกของมัน เสียงกรีดร้องของเสือสมิงดังก้องไปทั่วผืนป่า แสงอาคมส่องสว่างไปทั่วบริเวณ ร่างของดาวพุ่งเข้าใส่พานเชิดด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ ดวงตาของเธอเปล่งแสงสีทองสว่างจ้า แต่ภายในประกายตานั้นยังมีร่องรอยของความเจ็บปวดและสับสน พานเชิดกำดาบอาคมไว้แน่น เจ้าต้องเลือกแล้วเชิดเอ้ย ว่าจะช่วยเธอ หรือจะกำจัดเธอ พานเชิดคิดในใจ เสี้ยววินาทีนั้นเอง พานบุรพาที่อยู่ในร่างของเสือสมิงตัวยักษ์ คำรามเสียงดัง ฆ่านางซะพานเชิด หากเจ้ายังลังเล เจ้าจะไม่มีวันรอดออกไปจากที่นี่ แต่พานเชิดไม่ได้ต้องการฆ่า เขาต้องการช่วยดาว แสง ช่วยทวงเวลาให้ข้าหน่อย พานเชิดตะโกนสั่งลูกศิษย์ แสงพยักหน้า แม้จะยังเจ็บจากแรงกระแทกก่อนหน้านี้ก็ตาม เขากระโดดขวางหน้าดาวทันที ฟันดาบใส่เพื่อดึงดูดความสนใจ ดาบของแสงเฉือนผ่านแขนของดาว แต่เธอไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยแม้แต่น้อย นางใกล้จะกลายเป็นเสือสมิงเต็มตัวแล้ว พานเชิดรู้ดีว่า ต้องรีบลงมือ ก่อนที่จิตวิญญาณของมนุษย์ในตัวดาว จะหายไปอย่างถาวร เขาดึงยันชุบชีวิตออกมา จากถุงเครื่องราง ยกมือขึ้นท่องคาถาอย่างรวดเร็ว โอมนะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จิตมนุษย์จงคืนกลับมา ยันในมือของพานเชิดเริ่มส่องแสงสีทองสว่างไสว ดาวคำรามก้องก่อนที่จะพุ่งเข้าใส่พานเชิด แสงกระโจนจะเข้าไปขวาง แต่โดนดาว สะบัดกรงเล็บตบกระเด็นไปกระแทกต้นไม้อย่างแรง จนแน่นิ่งไป พานเชิดสบถในใจ ข้าจะไม่มีทางปล่อยให้ทุกอย่างจบลงเช่นนี้ พานเชิดปายันชุบชีวิตลงกลางร่างของดาวพอดี แสงสีทองจากยันแผ่กระจายออกมาปกคลุม ทั้งตัวเธอ ดาวกรีดร้องออกมาสุดเสียง ร่างของเธอสั่นสะท้าน ดวงตาของเธอสลับกลับไปกลับมา ระหว่างสีทองของเสือสมิง และสีดำของดวงตามนุษย์ เธอกำลังต่อสู้กับคำสาป พานบุรพาคำรามลั่น อย่าคิดว่าเจ้าจะเอาชนะข้าได้ เขากระโจนเข้าใส่พานเชิดหมายจะฉีกกระชากร่างออกเป็นชิ้นๆ จุดจบของเจ้ามาถึงแล้ว พานเชิดเบี่ยงตัวหลบ ก่อนจะใช้มีดหมออาคม ปักลงกลางอกของพานบุรพาเต็มแรง แสงอาคมจากมีดหมอแผ่ซ่านออกจากบาดแผลของเสือสมิงยักษ์ เสียงกรีดร้องของพานบุรพา ดังกึกก้องไปทั่วผืนป่า ก่อนที่ร่างของมันจะเริ่มไหม้เป็นเถ้าถ่าน โอ้ ไม่ ข้ายัง ไม่ ไม่ ก่อนที่เขาจะพูดจบ ร่างของเขาก็แหลกสลายไปในอากาศ พร้อมกับเสียงลมพายุที่หายไปอย่างฉับพลัน พานบุรพา จอมเวทแห่งเสือสมิง ถูกทำลายลงแล้ว พานเชิดรีบหันกลับไปหาดาว ที่นอนสั่นอยู่กับพื้น ร่างของเธอยังเปล่งแสงอาคม เขาคุกเข่าลงข้างๆเธอ ดาว เจ้าได้ยินข้าเรียกไหม ดาว ดวงตาของดาวปลือขึ้นมาช้าๆ ก่อนที่เธอจะกระซิบ พานเชิด ข้าเจ็บ ช่วยข้าด้วย พานเชิดรีบใช้ยันปิดผนึกอาคม แตะลงบนหน้าผากของเธออีกครั้ง จิตวิญญาณของเจ้าเป็นมนุษย์ ไม่ว่าเจ้าจะเกิดมาจากอะไร หรือเป็นเช่นไร เจ้าก็คือมนุษย์ แสงสุดท้ายจากยันส่องสว่าง ก่อนที่ร่างของดาวจะเริ่มเปลี่ยน กลับเป็นมนุษย์อย่างช้าๆ คำสาปของเสือสมิงถูกลบล้างแล้ว เมื่อทุกอย่างสงบลง แสงฟื้นขึ้นมาและมองไปรอบๆอย่างงุนงง อาจารย์ พวกเรารอดแล้วใช่ไหม พานเชิดพยักหน้ารับ พานบุรพาถูกกำจัดแล้ว คำสาปถูกทำลาย ดาวปลอดภัยแล้ว ดวงตะวันแรกของวันใหม่ เริ่มสาดส่องป่า ที่เคยมืดมนและเต็มไปด้วยมนต์ดำ เริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ดาวค่อยๆลุกขึ้นมา มองมือของตัวเองที่กลับกลายมาเป็นมนุษย์ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วย น้ำตา ข้ารอดแล้ว ข้ากลับมาเป็นมนุษย์แล้ว เธอทรุดตัวลงร้องไห้ พานเชิดยิ้มจางๆก่อนที่จะเอ่ย เจ้าต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วดาว จากนี้ไป เจ้าจะเลือกทางของตนเอง หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ พรานเชิดและแสง ช่วยพาดาวกลับไปที่หมู่บ้าน แม้ว่าชาวบ้านบางส่วนจะยังหวาดกลัวในอดีตของเธอ แต่ด้วยความช่วยเหลือของพรานเชิด เธอจึงได้โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง พรานเชิดเองก็เดินทางออกจากหมู่บ้านไป เพื่อตามล่าคำสาปและปีศาจที่ยังเหลืออยู่ในผืนป่า ตราบใดที่ยังมีความชั่วร้ายอยู่ ข้าจะยังไม่หยุด ตำนานของพรานเชิดจอมขมังเวท แห่งดงพญาเย็น ยังคงดำเนินต่อไป แม้ตำนานของเสือสมิงจะจบลงที่นี่ แต่ความลี้ลับของผืนป่าก็ยังคงอยู่ หากวันหนึ่งพรานเชิดต้องเผชิญกับสิ่งที่น่ากลัวมากกว่านี้ คุณคิดว่าเขาควรเจออะไร ในภารกิจต่อไป